ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้ามี เอ ไอ ที่สามารถสรุปบทความยาวเฟื้อยให้เราได้ในไม่กี่วินาที หรือช่วยเขียนโค้ดที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งแปลภาษาได้เนียนกริบ มันจะดีแค่ไหน ทั้งหมดนี้เป็นจริงได้แล้วนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า text to text generation หรือการสร้างข้อความจากข้อความ แล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องเทคโนโลยีนี้กันครับ ว่าเบื้องหลังความสามารถสุดทึ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง มาดูกันเร็วๆเลยครับ เราจะเริ่มจากทำความเข้าใจพลังของการสร้างข้อความก่อน แล้วไปดูกันว่าโมเดลพื้นฐานมันมีกี่แบบ จากนั้นจะพาไปส่องสถาปัตยกรรม เอ ไอ ล้ำๆ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับโมเดลตัวท็อปๆของวงการ และปิดท้ายด้วยการดูว่าจากทฤษฎีทั้งหมดเนี้ยมันเอาไปใช้งานจริงยังไงได้บ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรก พลังของการสร้างข้อความ ว่าจริง ๆ แล้วไอ้เจ้าโมเดลพวกนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ก็น่าคิดนะครับว่ามันทำได้ยังไงกัน สรุปบทความ เขียนโค้ด แปลภาษา คือทำได้สารพัดอย่างเลย โดยใช้แค่ข้อความเป็น Input แล้วก็ได้ข้อความเป็น Output ความสามารถที่มันรอบด้านขนาดนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้เลย ถ้าจะให้คำจำกัดความแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ไอ้เจ้าโมเดล text to text generation เนี่ย มันก็คือโมเดล machine learning ประเภทหนึ่งที่ถูก train หรือว่าฝึกฝนด้วยข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือเยอะมากๆ มหาศาลเลย เพื่อให้มันเรียนรู้ทุกอย่างครับ ตั้งแต่pattern ไวยากรณ์ ไปจนถึงข้อมูลความรู้ต่างๆ แล้วสุดท้ายมันก็จะสามารถสร้างข้อความใหม่ๆ ออกมาได้ จากคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปนั่นเองครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร เรามาดูกันดีกว่าว่าโมเดลพื้นฐานที่ใช้สร้างข้อความเนี่ย มันมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆ ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ ก็เหมือนกับเรากำลังดูแนวทางแบบคลาสสิก เทียบกับเครื่องยนต์ยุคใหม่เลย ทางฝั่งซ้ายเนี่ยคือโมเดลเชิงสถิติ หรือ statistical models พวกนี้ก็จะใช้เทคนิคทางสถิติเพียวๆเลยในการสร้างข้อความ คือมันจะเดาคำต่อไป โดยดูจากคำก่อนหน้าแค่คำเดียว ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดอ่อน เพราะมันไม่มีความเข้าใจบริบทในภาพรวมเลย ส่วนทางขวา อันนี้คือตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ โมเดลโครงข่ายประสาทเทียม หรือ neural network ที่สามารถเรียนรู้ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ในข้อมูลได้ดีกว่าเยอะ ซึ่งนี่แหละครับ ที่เป็นพื้นฐานของ เอ ไอ ที่เราใช้กันในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น ลองมาดูตัวอย่างของโมเดลสถิติอย่าง Markov Chain กัน การทำงานของมัน เอ่อ เรียบง่ายมาก ๆ ครับ คือมันจะเริ่มจากคำตั้งต้นคำหนึ่งก่อน แล้วก็สร้างคำต่อไปโดยดูจากคำที่อยู่ข้างหน้ามันเป๊ะ ๆ แค่นั้นเลย แล้วก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อย ๆ ซึ่งจริง ๆ มันก็มีประโยชน์นะครับ ในงานบางอย่าง เช่น การรู้จำเสียงพูดในยุคแรก ๆ โอเค ทีนี้ได้เวลามาเจาะลึกของจริงกันแล้วครับ สถาปัตยกรรม เอ ไอ สมัยใหม่ เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้า Neural Network เนี่ย มันทำงานยังไง ให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งขนาดนั้น สถาปัตยกรรมหลักๆ ของยุคนี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบครับ แบบแรกคือ sequence to sequence หลักการของมันคือรับข้อความเข้ามา แปลงเป็นชุดตัวเลขหรือที่เรียกว่า encode แล้วก็เอาตัวเลขชุดนั้นไปแปลงกลับเป็นข้อความใหม่หรือ decode เป็นกระบวนการสอง สเต็ป ซึ่งมันก็เหมาะกับงานอย่างการสรุปความหรือแปลภาษานั่นแหละครับ แต่อีกแบบหนึ่งคือ transformer ซึ่งเป็นตัวที่ปฏิวัติวงการเลย ตัวนี้เนี่ยมันสร้างข้อความได้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติกว่ากันเยอะมาก เพราะมันมีกลไกเด็ดที่เรียกว่า attention ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ ลองนึกภาพตามว่าเวลาเราอ่านหนังสือ เราจะใช้ปากกาไฮไลท์ขีดคำที่สำคัญสำคัญเพื่อจับใจความใช่ไหมครับ กลไก attention ก็ทำแบบนั้นเป๊ะๆเลยครับ คือมันช่วยให้โมเดลรู้ว่าคำไหนในประโยค input ที่มันควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ เพื่อที่จะสร้างประโยคต่อไปให้มันสมเหตุสมผล และตรงกับบริบทมากที่สุด และแน่นอนครับ เมื่อพูดถึงสถาปัตยกรรม ก็ต้องมาทำความรู้จักกับเหล่าซุปตาร์ของวงการกันหน่อย มาดูกันครับว่ามีโมเดลตัวไหนบ้างที่เป็นผู้เล่นคนสำคัญในตอนนี้ เริ่มกันที่ตัวแรกเลย เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จัก จี พี ที จาก OpenAI ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเปรียบได้กับนักสร้างสรรค์ที่ทำได้ทุกอย่างจริง ๆ ความสามารถรอบด้านมาก ๆ จุดเด่นของ จี พี ที เลยก็คือ มันถูก train มาด้วยข้อมูลที่เป็นทั้งข้อความและโค้ด ในปริมาณที่แบบมหาศาลจริง ๆ ผลลัพธ์ก็คือมันสามารถสร้างคอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแปลภาษา ไปจนถึงการตอบคำถามแบบให้ข้อมูลเชิงลึกได้เลย ตัวต่อมาครับ ที ห้า จากฝั่ง Google เอ ไอ ฉายาของมันคือ นักแปลสากล เพราะว่าแนวทางของมันคือ รวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว จบในโมเดลเดียวเลย ที่มาของ ที ไฟว์ เนี่ย มันเกิดจากปัญหาในอดีตครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราอยากจะแปลภาษาก็ต้องใช้โมเดลหนึ่ง อยากจะสรุปความก็ต้องไปใช้อีกโมเดลหนึ่ง มันวุ่นวายแล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ที ไฟว์ ก็เลยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับ คือสร้างโมเดลเดียวที่มันครอบจักรวาลทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่เข้ากับบริบทได้ดีด้วย และโมเดลสุดท้ายในลิสต์ของเราวันนี้ก็คือ BART จาก Facebook เอ ไอ หรือ Meta เอ ไอ ในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะด้านบริบทเลยครับ เพราะว่าสถาปัตยกรรมของมันเนี่ยเป็นแบบไฮบริดไม่เหมือนใครจริง ๆ ความเจ๋งของ BART ก็คือ มันเอาข้อดีของโมเดลดัง สอง ตัวมารวมกันครับ มันยืมความสามารถในการเข้าใจข้อความแบบ สอง ทิศทาง คืออ่านทั้งไปข้างหน้าและย้อนกลับ มาจากโมเดลที่ชื่อว่า BERT แล้วก็ยืมความสามารถในการสร้างข้อความแบบเรียงจากซ้ายไปขวา มาจาก จี พี ที การผสมผสานแบบนี้ล่ะครับ ที่ทำให้มันเข้าใจบริบทได้ลึกซึ้งสุดๆ โอเค ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ถ้าจะให้จำง่ายๆนะครับ จี พี ที เนี่ยคือสาย Creator สร้างคอนเทนต์ได้สารพัด ที ห้า คือสาย All in One รวมทุกอย่างไว้ในตัวเดียว ส่วน BART คือผู้เชี่ยวชาญด้านบริบท เข้าใจความหมายได้ลึกซึ้งที่สุด ซึ่งเบื้องหลังของแต่ละตัวก็มีสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันไปตามจุดเด่นของมันนั่นเองครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่คุยเรื่องทฤษฎีกันมาพอสมควร เรามาดูกันดีกว่าว่า ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เทคโนโลยีนี้มันสำคัญยังไง แล้วมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงนะครับ โอ้โห มีเยอะมาก อย่างแรกเลยคือการสรุปข้อความ ลองนึกถึงเอกสารยาวๆ ที่เราไม่อยากอ่าน มันย่อให้เหลือแต่ใจความสำคัญได้เลย หรืออย่างแชทบอท ระบบตอบโต้สนทนาอัจฉริยะ ที่คอยให้ความช่วยเหลือเราได้แบบส่วนตัวมากๆ ผ่านข้อความ แล้วก็ยังมีการสร้างข้อความดิจิตอลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนคำโปรยสินค้า เขียนอีเมล หรือแม้แต่ช่วยร่างเรซูเม่สมัครงานก็ยังได้ แต่เดี๋ยวก่อน ประโยชน์ของมันเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสะดวกสบายนะครับ มันมีอะไรมากกว่านั้น
กราฟนี้ชี้ให้เห็นประโยชน์หลักๆ สอง ข้อเลยครับ ข้อแรกเลยคือการเพิ่ม productivity หรือผลิตภาพ คือมันช่วยทำงานซ้ำๆแทนเราได้ เช่นการเขียนแคปชั่นการตลาด หรือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทำให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่า ส่วนข้อ สอง อันนี้สำคัญไม่แพ้กัน คือการปรับปรุงความแม่นยำ ลองนึกถึงงานที่ผิดพลาดไม่ได้เลย อย่างการแปลเอกสารกฎหมาย หรือเอกสารทางการแพทย์ ความผิดพลาดนิดเดียวอาจจะสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้เลยนะครับ เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้เยอะมากๆ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดคำถามหนึ่งครับ ในวันที่ เอ ไอ สามารถเขียนทุกอย่างได้ แล้วใครกันแน่คือผู้ประพันธ์ตัวจริง นี่เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนจะต้องขบคิดกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในโลกอนาคตที่กำลังจะมาถึงครับ